สวัสดีครับอยู่กับช่องสาว ดั้มซิ่ง คลิปนี้พามาดูรถตีดินนะครับ ออกใหม่นะครับ อือ เพชรมงคลเหมือนของช่างกิ๊กครับ มารออยู่เป็นชั่วโมงครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บึงนารางนะครับ จังหวัดพิจิตร คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคนโคกรถไถทองคำนะครับ ชวนมาถ่ายครับ ยังไม่ได้แตะดินเลยนะครับ ยังไม่ได้สัมผัสดินเลยหรือเปล่า สะอาดกิ๊บเลย สวัสดีครับ <laughs> ของช่างกิ๊กศิษย์พ่อเสือครับ
โกหกโกหกจริงเลย
เต็มสูตร
สามโมงสามโมง
ดูใบ ดูการขับลงของเขาครับ เหมือนขับของเล่นเลยครับ ดูการขับลง แล้วใบแท็กแปลกด้วยนะครับเนี่ย ไม่ใช่ใบกล่อง แปลกครับไม่เคยเห็นครับ เดี๋ยวจะมาสัมผัสดินครั้งแรกนะครับ ก็เคยเข้าไปที่อู่ ครั้งหนึ่งนะครับ ดูรายละเอียดเขาครับ
หาทางค่าตัวกันหน่อยสำหรับ สวัสดีครับเสียน้อย
โอ้ยครับ
ทำไมทำไมเราใช้ใบอย่างเงี้ย
ใบใบนี้น่าจะแข็งกว่าครับใบมันเป็นใบแมคโครกรีด
สิทธิ์พ่อเสือ
แล้วเราตัดเหรอ
ตัดครับใบแมคโครดีสี่
อืม
ตัดกรีด
ตัดทำไม
ให้ให้ดินให้ดินมันปิ้นเกาะได้เยอะถ้าถ้าใบสนิทมันดินไม่ไม่เกาะ
เหมือนมันอุ้มดินอยู่
อุ้มดิน
เอา ดูหลมไหวหรือไงใบอย่างเงี้ย
เปิดเปิดอะไรลูกพี่นะ
สิบแปดห้าครับ
สิบแปดห้านะครับสนใจก็
นะ ดูหลมได้หรือไงใบใบอย่างเงี้ย
ฮะ สู้รถเกี่ยวได้อะ
สนใจก็เบอร์โทรตามนี้มั้งเนี่ยใช่ไหมเสียหน่อย
ตามนี้เลยครับพี่
นี่นี่นี่
ดูการวางปั๊มครับ
ได้เปลี่ยนเบอร์แล้วเบอร์ใครเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใช่เบอร์ผมเลย
เดี๋ยวพามาดูลอตเตอรี่ครับชุดนี้ก็ต้องมี เกือบเกือบสามแสน
ขายไปใช้ไปขายไปนะครับถ้าเกิดว่า
ตัวนี้เขียงนะครับดูเขียงก่อน
ขายไม่ออกก็ ปั่นไปเรื่อยๆ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เก็บค่าที่เลย แต่ของนาเก็บค่าที่ด้วย
ตัวนี้สิบห้าเขียงครับ ใช้ตัวเดินเวิร์แท็กเตอร์นะครับเป็นสิบสอง
หนา
มอเตอร์คายาบ้าครับ
หนาทดลองอ่ะฟรี
จัดโซ่แมงป่องให้เลยครับ
ฮะ
แล้วเริ่มแมงป่อง
บอกหนาทดลองต้องฟรี
ไม่ได้นะทะเลาะ ทีละคนบ่ แน่ใจแล้วว่าไม่ถ่าย แต่จะลูกเหรอ
บอกโก้กันชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะพลทะเลอ่ะ เนี่ยบอกบอกออกมาแล้วแต่สองโมงอ่ะ คนโคกก็ร้องแต่สองโมงอ่ะ
ผมมาตั้งแต่หกโมงอะ
เนี่ยเขาก็ต้อง
โอ้ทักไม่หาผมตั้งแต่หกโมงอะ
เนี่ยเลยแล้วก็ต้อง
โอ้
ผมบอกว่าสามโมงสามโมง
ผมมาถึงนี่แล้ว
รู้แล้วไปหลอกผมนะไปหลอกผมมาจากบุรีรัมย์เลยนะ
เราก็ต้องดูเพื่อนเขาดิ
เดี๋ยวพาดูภายในบ้างครับ ดูระบบแพกันเดินแพครับ
พวกพวกนี้แฟนพันธุ์แท้แล้วเนี่ยรถย่ำ
ยอดเลย
รถย่ำแฟนพันธุ์แท้คนโคกเขา
ของแรงบางเลน
ต้อง พี สิบเอ็ด ใช่ไหมพี่เนี่ย
พีสิบเอ็ด
ฮะ
ปีสิบเอ็ดครับ
มาตั้งหลายคนซื้อมาขวดเดียวกระป๋องเดียวเนี่ย
ก็ไม่รู้เลยมากี่คน
เนี่ยเอานี่เนี่ย
เอา
อื้อหือ
ก่อนเลยก็บอยไม่กิน
ฟังรีวิวกัน ให้เสียน้อย
เอาไปไว้ในรถเลย
เสียน้อย ตัวนี้มันเครื่องอะไรอ่ะ
ปีสิบเอ็ดครับสามสามร้อยสาม
เดี๋ยวให้เขาถ่ายก่อน
สี่สิบเอ็ดในของฮีโน่ปะ
ฮีโน่
ตัวเดินนะครับอันนี้
ตัวเดินสิบสองเกาหลี
ใหม่แกะกล่อง
มอเตอร์ ใหม่แกะเกาะ
มอเตอร์ครับ
คายาบ้า
พยาบ้าโซ่โซ่
แมงปองโรลเลอร์แมงปอง
โซ่ก็สี่สิบแปดป่ะ
สี่สิบแปด
อ๋อนี่นะครับ ขายนะท่านผู้ชม สุดยอดเปิดไว้เท่าไหร่สิบแปดห้า
ประตูข้างเดียวเหรอ
ข้างเดียว
ก็ช่างว่า
ยอดเลยนะ
ลอตเตอรี่สามเมตร
ปีพวงขายแพ็คคู่ เลยขายแพ็คคู่เทเลอร์ด้วย
เดี๋ยวผมข้องใจ อ่ะเทเลอร์ก็ขายเหรอ
เทเลอร์เทเลอร์ด้วยสามล้านเลย
สามล้านครับขายแพ็คคู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่จะอยู่ที่นี่ก็ว่า
เทเลอร์ด้วย
นะ
เทเลอร์ก็ขายนะเอาขายหมด
โดน เดี๋ยวเลยจะโดนล็อกเปล่า เดี๋ยวอยาก
เดี๋ยวพาดูภายในบ้างครับ
อยู่ภายในแล้วตรวจภายในแล้วเสียดม
โอ้โห
เทเลอร์ก็ขายนะแพ็คคู่นี้ก็ สามสิบ
ผม
สามสิบแสน
ผมข้องใจอย่างหนึ่งครับ
สามล้านห้า
ผมชอบมานั่งแล้วก็ดูมุมมองครับ ผมไม่ขึ้น
เอาเอารถไปเลยนะไม่ต้องรอต่อเออ
นี่ครับ ดูมุมมองคนขับครับก็ได้
แล้วก็มี test ด้วยเนาะคือใช้งานไปให้ดูว่าตรงไหนมันจะ
มีจอมีอะไรหมดครับ
ผิดพลาดหรือเปล่า
บอกว่าไปนอนแล้วนอนแล้วไอ้เบียร์คุยอยู่
โอ้ ภายใน เสียดมกันเนี่ยมาตอนไหนเนี่ยบุรีรัมย์เหรอ
อ่ะดูมุมมอง เจสันหลอกให้มาครับนี่
หลอกไปแล้ว
หลอกให้มามือหลัง <laughs>
ก็เอาไว้
ตัวนี้ไม่ได้แกะเลยครับนี่
เช้าวันเดี๋ยวมาถึงประมาณสามโมง
ดูชุด control นะครับ control มีแอร์ มี wastegate มีวัดรอบ มีเครื่องเสียง มีความร้อน แอมแปร์ มีหมดครับ
เราต้องเราต้องต้องต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนใช่ไหม
ดูด้านหลังครับ นี่ จุดจอย เผา
ชวนแล้ว แกรับรองแกลองลงเขา จะขับรถมาให้แกนะ
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเขาเส้นรถก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เพราะว่า รอครับ รอ รอเลิกงามยามดีครับ
หนาวเห็นไหมเล่า
อ่า ใครสนใจก็ติดต่อนะครับ ช่างกิ๊กศิษย์พ่อเสือนะครับ
ไม่ได้รีบร้อนอะไร
หรือว่าเพชรมงคลการช่างนะครับ นี่
เราไม่ได้รีบร้อน คุยก็คุยก็
ศิษย์พ่อเสือการช่างครับ
ก็ออกเร็วอ่ะ เราก็รอเท่าแก่ดีกว่า
แกบอกว่าเสียอาร์ต
เออ แต่
ชวน
ก็นี่นะครับ ไปแท็กแบบใหม่ครับ อ่า เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ